สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋า ของวันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่หนึ่งกันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่หนึ่งเนาะน้องหวึงก็เน้นให้สี่คู่นะคะ ให้ชุดกันสี่คู่แล้วก็มีสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋าสามชุดเนาะ อ่านอยเฉพาะกิจนะคะ ออกเจ็ดสองห้านะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ยสองห้าก็ไม่มีเนาะพี่น้องจ๋ามีแต่สามห้านะคะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างหนึ่งแปดดูหนึ่งแปดเมื่อวานมา วันนี้มาอีก ก็หลุดนะคะ ส่วนพิเศษบนออกสองสี่ศูนย์ อ่าสี่ศูนย์น้องหวึงก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างเก้าศูนย์ก็ไม่มี มีแต่เก้าหนึ่งนะคะ ส่วนปกติออกสองสองศูนย์ อ่ะสองศูนย์มาชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตรงๆชุดกันเนาะ ส่วนปกติออกสี่หกอ้าวมาตรงๆชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋านอยปกติเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วน วี ไอ พี ออกห้าเก้าห้า เก้าห้าห้าเก้าน้องหวึงก็ไม่มีนะคะ มีแต่จองมีแต่พี่น้องจ๋ามีแต่ห้าหนึ่ง ส่วนล่างออกหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ก็บอกมีเด้อพี่น้องจ๋าในนี้น้องหวึงก็ไม่ได้ตัดเอาเนาะเอาแต่ห้าหนึ่งนะคะ ก็เข้าอ่าน้อยปกตินะคะ พี่น้องจ๋าสองศูนย์ตรงๆ แล้วก็สี่หกตรงๆ เข้าชุดเน้นนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ อ่ายังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่สองเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับวันที่สองนะคะ อ่าใครโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า เข้าปกติบนล่างตรงๆเนาะพี่น้องจ๋าเข้าตัวเน้นๆให้เลยนะคะสี่หก อ่าชุดกันก็เข้าที่สองศูนย์เนาะอ่าตามต่อกันของวันที่สองจ้า อ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าสำหรับชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่ง ชุดเน้นชุดเน้น สามเก้านะคะ มีสามเก้า สี่แปด เก้าห้า แล้วก็สองสองนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมีเจ็ดสอง ห้าห้า จะมาเบิ้ลไหมเนาะวันนี้ อ่า ห้าห้า แปดสาม ห้าสาม นะคะพี่น้องจ๋า สามเก้ากับเก้าห้าอย่าลืมกลับหัวเด้อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องอูเขียนไว้ให้ เผื่อมาสามหกนะคะ อ่า เผื่อมาหกห้า อ่า มาดูสามตัวกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่า มีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า อ่า พิจารณาดูก่อนเนาะ ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่า ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า เอาดูสิว่าจะเขียนแปดห้าสามไปเขียนแต่ห้าพี่น้อง โอ้ย อันนี้ก็เลขแปดเด้อพี่น้องจ๋า ทำไมไม่เป็นระเบียบแบบนี้ เอา แปดห้าสามนะคะ แล้วก็สี่สองสอง อ่า ถ้าใครชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะ อ่า งวดประจำวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ขอให้เข้าอีกเนาะพี่น้องจ๋า อย่างน้อยก็สองคู่สามคู่ก็ยังโอเคนะคะ ดีกว่าหลุดเลยเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า เงินทองไหลมาเทมาเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ